เอ้าแม่มาได้ไงคะเนี่ย
แม่มาแล้วคุณ แม่ครับ เข้ามานั่งก่อนสิครับ
แม่ไม่เข้าไปนั่งดีกว่า แม่แค่เอาไข่มาฝากน่ะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลอีก พอดีพ่อแกอะโรคเก่ากำเริบ แม่จ่ายค่ายาไปหมดแล้ว เลยไม่มีค่านอนโรงพยาบาล ก็เลยกะจะมายืมพวกแกหน่อยน่ะ
แล้วพี่ๆรู้เรื่องนี้กันไหมคะ
เฮ้ยพี่แกคนหนึ่งก็เมียคุมเงินอยู่ อีกคนหนึ่งก็ลำบาก เลยต้องมาขอยืมเธอหน่อยน่ะ
พี่ๆทั้งสองอะไม่สนใจไม่ออกเงินอย่างนี้ แล้วแม่จะให้หนูออกเงินคนเดียวมันจะดีเหรอคะ
ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร นี่ไข่บ้าน ของดีนะ เอาไว้กินสิ
โอ้ยแม่ของดีอะไรกันซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายแม่ไม่เห็นเนาะแฟนหนูโกรธแล้วเนี่ย
งั้นแม่เอาวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวอย่าลืมเอาเข้าบ้าน
แม่หนูบอกแล้วไงว่าไม่ต้องอะแม่รีบกลับไปเถอะ
อ้าว นี่แม่คุณกลับไปแล้วเหรอ
นี่คุณ
ก็พ่อคุณป่วยนี่ แม่คุณมาทั้งทีอ่ะ จะให้เขากลับมือเปล่าได้ยังไง
ก็ฉันคิดว่าคุณจะโกรธที่แม่มาขอเงินน่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ แม่ลำเอียง พ่อไปโรงพยาบาลนะ พี่ทั้งสองไม่เห็นจะสนใจอะไรเลย เนี่ย แล้วก็ให้ฉันจ่ายอยู่คนเดียว
อ้าว นี่คุณ คุณคิดว่าแม่คุณอะลำเอียงเหรอ แม่อะรักคุณมากแค่ไหน คุณดูไม่ออกหรือไง คนอื่นเขาจะอะไรยังไงอะก็เรื่องของเขา เราอะควรทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดรู้ไหม ดูแลพวกเขา ตอนเนี้ยพ่อคุณอยู่โรงพยาบาลอะถ้าคุณอะแม่เขายืมเงินอะถ้าลูกเราโตขึ้นมา เขาถามคุณว่าคุณตายอยู่ไหน แล้วคุณจะตอบลูกๆว่ายังไง พ่อแม่อะเลี้ยงเรามา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคุณ ต้องทำงานหนักมากอ่ะ เพื่อให้คุณอ่ะ จบสูงๆเลยนะ แต่ตอนเนี้ยป่วยอยู่โรงพยาบาลอ่ะ กลับต้องมาขอยืมเงินลูกตัวเองอ่ะ เพื่อไปรักษา มันใช่เหรอ พวกเขาอ่ะ ดูแลคุณตอนเด็ก คุณเองอ่ะ ต้องดูแลท่านยามแก่นะรู้ไหม อืม ขอแค่เขาอ่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อให้ผมต้องขายบ้านขายรถอ่ะ ผมก็ยินดีนะ อืม เอา ยืนอึ้งอะไรอยู่ล่ะไปะ
แล้วนี่เราจะไปไหนกันเหรอ
ก็ไปเยี่ยมพ่อคุณที่โรงพยาบาลสิ